สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maebandiary นะคะ วันนี้เนี่ยแคร์อยากจะมาพูดถึงกระเป๋าตังแบรนด์เนมใบโปรดสองใบ ที่แคร์ใช้ในชีวิตประจำวันค่อนข้างเป็นประจำเลย หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินไปด้วยกันกับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย มาดูกันที่กระเป๋าสะพายใบแรกกันก่อนนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นของ Yves Saint Laurent ก็ก่อนที่แคร์จะตัดสินใจซื้อใบนี้เนี่ยคือแคร์ก็พยายามมองหากระเป๋าสะพายที่ค่อนข้างตอบโจทย์เราเนาะในการใช้ชีวิตในการใช้งานกับชีวิตประจำวันของเราก็อยากจะได้กระเป๋าตังค์ที่ใช้งานได้หลากหลาย สามารถไปได้กับหลากหลายลุคแล้วก็ไปได้กับทุกงานนะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยพอใช้แล้วเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์แคร์เลย คือสามารถเป็นกระเป๋าที่เข้าได้กับชุดหลากหลายลุคแล้วก็ไปได้กับหลากหลายสถานการณ์หลากหลายโอกาส ไม่ว่าเราจะแบบไปทำงานไปทานข้าวไปดินเนอร์ หรือแม้กระทั่งแบบไปออกงานไปงานแต่งนะคะ คือใบนี้เนี่ยแคร์ใช้มาค่อนข้างหลายงานเลย แล้วก็เป็นกระเป๋าที่รูปทรงแบบคลาสสิก แล้วก็เป็นสีดำเนาะ ก็เลยแบบใส่ได้กับหลากหลายโอกาส คือหลากหลายชุดจริงๆ คือเขาจะเป็นรูปทรงแบบสี่ สี่เหลี่ยมผืนผ้า <laughs> แล้วก็เป็นทรงแบบอย่างนี้นะคะ ด้านข้างเขาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยค่ะเลือกเป็นสีเงินนะคะ คือเขาจะมีสองสีเนาะของสายเนี่ย แล้วก็ตาเขาจะเป็นสีทองด้วย แคทก็เลยเลือกเป็นสีนี้มา เพราะว่าแคทรู้สึกว่ามัน flexible มากกว่าในการใช้งานแบบไม่ได้ฉูดฉาดมากประมาณนี้ค่ะ ส่วนด้านในเนี่ยแคทรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจุของได้ค่อนข้างเยอะเลย คือในชีวิตประจำวันของแคทเนี่ยแคทก็จะพกเป็นแบบแปรงพับลิปสติกบ้าง แล้วก็จะมีแบบสเปรย์แอลกอฮอล์ มีกุญแจรถ มีลิปสติก เออลิปสติก เออ ประมาณนี้เนาะ คือใบนี้เนี่ยก็ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าก็ไม่อยากให้ยัดมากเดี๋ยวน้องจะเสียทรงเนาะ แล้วก็ด้วยความที่แบบ เขาเป็นหนังแบบนี้อะค่ะ หนังแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้เราไม่ได้รู้สึกว่า เออเราจะต้องแบบใช้งานเขา แล้วก็มาทะนุถนอมเขามาก แต่ว่าก็จะมีการใช้งานที่แบบมีเช็ดบ้างเป็นครั้งคราวอย่างเงี้ยค่ะ ก็เช็ดทำความสะอาดเขาบ้าง เขาก็จะแบบได้อยู่กับเรานานๆ คือใบนี้เนี่ยค่อนข้างแบบตอบโจทย์ในการใช้งานของแคมากๆเลย คือแคใช้งานบ่อยมาก สายของเขาก็จะเป็นสายยาวนะคะ คือเวลาสะพายเนี่ยเขาก็จะอยู่ในช่วงระหว่างไหล่หัวไหล่แคกับช่วงสะโพกแคพอดี คือมันก็แบบเออมันสะพายแล้วมันสวยอะมันคลาสสิกดีบวกกับแบบตาของแบรนด์ด้วยที่เห็นชัดเจน ใบนี้เนี่ยแคก็ซื้อมาหลายปีแล้วนะคะ คือใช้งานได้แบบบ่อยมากๆเลย ก็อยากจะแนะนำเป็นอีกใบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครหากระเป๋าตังแบรนด์เนมแบบคลาสสิกคลาสสิกที่ใช้งานได้เรื่อยๆเนี่ย แล้วก็ไม่ตกยุคไม่เอาเนี่ย ก็อยากจะแนะนำเป็นใบนี้นะคะ
ค่ะลองมาสะพายให้ดูกันนะคะสำหรับแคทที่สูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เกือบ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ก็สะพายออกมาเนี่ยความยาวของกระเป๋าก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ จะไม่ได้สั้นไม่ได้ยาวจนเกินไป คือสำหรับแคทเนี่ยกำลังพอดีเลย ก็อยู่ในลุคประมาณนี้นะคะ เนี่ยนะคะ หรือว่าเราอยากจะเอามาคอสข้างหน้าก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยก็คอสข้างหน้าก็จะมีความสั้นขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ก็จะอยู่ในลุคที่แบบสบายๆใส่ได้แบบหลากหลายโอกาส ใบนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์แคร์มากๆเลยนะคะ
ต่อไปเราจะมาพูดถึงกระเป๋าตังค์ใบโปรดของแคร์นะคะ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็น Chanel Card Holder นะคะสำหรับบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ใช้เป็นกระเป๋าตังค์เนาะ แต่ว่าสำหรับแคร์เนี่ยใบนี้เนี่ยแคร์ใช้เป็นกระเป๋าตังค์เลย คือด้วยความที่แคร์เป็นคนไม่ค่อยได้พกเงินสดเยอะมาก แล้วก็มีบัตรประจำตัวที่ไม่ได้พกหลายใบนะคะ ก็เลยมาตกที่ใบนี้นะคะสำหรับใบนี้เนี่ยคือแคร์ชอบมาก แล้วก็รักมากจริงๆ คือเขาเป็นกระเป๋าตังค์ที่ flexible ใช้ได้กับหลากหลายโอกาส แล้วก็ด้วยความที่เขาแบบเป็นคลาสสิก แล้วก็เป็นสีดำอะค่ะ มันทำให้เราใช้แบบไม่เบื่อเลยจริงๆ ยกเว้นว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นสายมูเนาะ เราก็อาจจะต้องไปดูว่า เออ เราควรจะใช้กระเป๋าตังค์สีอะไร คือตอนที่แคร์ซื้ออะ แคร์ก็ยังไม่ได้ดูนะว่าแบบแคร์ควรจะใช้กระเป๋าตังค์สีอะไร แต่ว่าแคร์คิดว่าแคร์อยากได้กระเป๋าตังค์ที่ใช้ได้แบบสมบุกสมบัน แล้วก็ไม่เบื่อ ก็เลยมาตกที่สีดำนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นหนังคาเวียร์แบบนี้ค่ะ เราก็เลยใช้งานได้แบบสมบุกสมบันพอสมควร คือมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราใช้งานเราจะต้องแบบถนอมน้องเขาเยอะหรือว่าอะไรเลยนะคะ คือแค่ไม่ได้ใช้งานแบบแค่ถนอมอะไรเขามากเลยนะ คือก็ใช้แล้วก็วางแบบเรี่ยราดแบบวางไปทั่วเลย แต่ว่าเขายังมีความแบบอึดมีความทนให้กับเราอยู่ คือรุ่นนี้เนี่ยคือดีมากๆ คือที่แคร์ตัดสินใจซื้ออีกอย่างหนึ่งเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นอะคือหลังจากที่แคร์ไปใช้กระเป๋าตังค์กระเป๋าสะพายของอีฟแซงอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะหากระเป๋ามาใส่เงินแบบที่ไม่ได้กินพื้นที่ในกระเป๋าสะพายจนเกินไป ก็เลยมาตัดสินใจซื้อใบนี้นะคะ แล้วก็ยังใช้มาจนถึงทุกวันนี้เลย ก็อยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครที่มองหากระเป๋าตังค์แบบคลาสสิกคลาสสิกเนี่ย คือ Chanel ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่สามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยนะคะ flexible มากๆ แล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ อยากจะแนะนำค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบแล้วนะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะมาแชร์กระเป๋าตังค์ใบโปรดที่ใช้เป็น everyday อยู่เนี่ย ก็ฝากคอมเมนต์ฝากแชร์ไว้ให้แคร์เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแคร์ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย